สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำทับทิมโบราณนะคะ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีทำให้เส้นนุ่มหนึบหนับสำหรับท่านไหนที่ทำแล้วแป้งชอบแตกต้องฟังทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับพักแป้งก่อนค่ะ เราก็จะใช้เป็นกระดาษซับมันสามแผ่น แล้วก็จะใช้ตะกร้าที่มีรูระบายน้ำแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่กระดาษลงไปแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของเราตะกร้าก็จะใหญ่หน่อยนะคะ เราก็เลยใช้ถ้วยค่ะ เป็นที่กันให้นะคะ ส่วนใครที่มีตะกร้าเล็กอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ พอจัดทรงกระดาษเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ไปเตรียมส่วนที่เป็นแป้ง ส่วนผสมแป้งก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำที่กดออกจากกาน้ำร้อนค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่สารส้มลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนเพื่อให้สารส้มละลายค่ะ เทคนิคสำคัญที่ทำให้ตัวแป้งของเราไม่แตกนะคะ ก็คือเราควรที่จะใช้น้ำร้อนเท่านั้นค่ะ ส่วนน้ำร้อนนะคะ เราก็ได้กดออกมาจากกาน้ำร้อนที่เราชงกาแฟค่ะ แต่ไม่ควรที่จะใช้น้ำร้อนเกินไปนะคะ ถ้าใช้น้ำร้อนเกินไปจะทำให้ตัวแป้งสุกค่ะ ลักษณะน้ำควรที่จะร้อนพอจุ่มได้นะคะ เราก็ใช้นิ้วมือจุ่มดูแบบนี้นะคะ น้ำร้อนก็พอที่จะจุ่มได้ค่ะ พอสัมผัสได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปผสมกับตัวแป้งมันเลยค่ะ ก็ให้เราทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆตะล่อมแป้งผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งและน้ำจะเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆตะล่อมแป้งแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำและแป้งจะเข้ากันดีค่ะ พอแป้งและน้ำเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเทแป้งลงไปก็ให้เราคนแป้ง พอเทแป้งลงไปหมดแล้วก็ให้จัดทรงอีกรอบค่ะ เวลาแป้งแห้งเขาจะได้มีทรงที่สวยนะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้เพื่อให้น้ำหยดออกให้หมดนะคะ พอน้ำหยดออกหมดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ในช่วงที่รอแป้งพักแป้งให้น้ำหยดออกให้หมดเราก็จะมาเตรียมในส่วนดอกอัญชันกันค่ะ วันนี้เราใช้ดอกอัญชันสดสิบดอกนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันแห้งยี่สิบดอกค่ะ และก็ใช้น้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็ให้เราเปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต้มไปจนกว่าน้ำดอกอัญชันจะออกมา ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นคนด้วยค่ะ พอต้มมาได้สักพักนะคะ น้ำดอกอัญชันก็ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะปิดแก๊สเลย พอปิดไฟเสร็จแล้วเราก็จะนำดอกอัญชันไปกรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ พอกรองน้ำดอกอัญชันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนสีดอกอัญชันให้เป็นสีม่วงค่ะ โดยการใช้น้ำมะนาวบีบใส่แบบนี้ น้ำมะนาวจะเปลี่ยนสีดอกอัญชันจากสีฟ้าให้เป็นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ เราใส่น้ำมะนาวประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เราพักแป้งห้าชั่วโมงนะคะ เพราะเราใช้กระดาษซับมันค่อนข้างที่จะหนาค่ะ ถ้าใครทำเหมือนแม่ครีมนะคะ ใช้กระดาษซับมันแบบนี้ แนะนำให้ใช้แค่หนึ่งชั้นก็พอค่ะ ส่วนลักษณะหน้าแป้งก็ยังไม่แห้งดีนะคะ เพราะเราจะนำสีดอกอัญชันมาทาตอนที่หน้าแป้งยังไม่แห้งค่ะ เพราะส่วนที่เป็นสีของดอกอัญชันจะได้ซึมเข้าในตัวเนื้อแป้งดีนะ จากนั้นเราก็จะนำสีของน้ำอัญชันมาทาที่หน้าแป้งเลยค่ะ เราก็ควรที่จะทาให้ฉ่ำๆเลยนะคะ เพราะว่าสีของดอกอัญชันจะได้ซึมเข้าในตัวแป้งดีค่ะ พอเราทาจนสีของดอกอัญชันฉ่ำแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ จนกว่าหน้าแป้งจะแห้งกว่านี้ พอเราพักแป้งมาประมาณสามชั่วโมงนะคะ แป้งของเราก็เริ่มแห้งแบบนี้แล้วค่ะ แต่ยังไม่แห้งดีนะคะ เราก็จะใช้แป้งค่ะ เป็นแป้งมันนะคะ โรยบางๆที่หน้าแป้งแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการเร่งรัดให้หน้าแป้งแห้งค่ะ พอโรยแป้งมันจนทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมาตัดกันเลยค่ะ พอเรานำแป้งออกมาจากกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดให้ดูกันเลยค่ะ และเทคนิคในการตัดแป้งนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็ควรที่จะใช้มีดที่คมหน่อย แป้งของเราก็ตัดอย่างง่ายดายเลยนะคะ แป้งสูตรนี้ไม่แตกนะคะ ถ้าทำตามเทคนิคที่แม่ครีมบอกไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆกันเลยค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นก็ให้หั่นได้ตามความชอบของตัวเองเลย ส่วนของเราก็จะหั่นชิ้นเล็กประมาณนี้ค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่าย พอหั่นแป้งเสร็จแล้วลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมต้มแป้งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ หรือว่า หนึ่งลิตร ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นเราก็รอจนกว่าน้ำจะเดือด ในช่วงที่รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเปล่าค่ะ ไว้สำหรับแช่ตัวทับทิมโบราณของเรา เราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ พอน้ำเริ่มร้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปสองใบค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราตักใบเตยออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็ให้ทยอยใส่แป้งลงไปต้มเลยค่ะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วก็ให้รีบคนเพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกันค่ะ จากนั้นก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตัวแป้งจะลอยตัวขึ้นมานะคะ พอตัวแป้งลอยตัวขึ้นมาแบบนี้เราก็ต้มต่อไปสักสองนาทีค่ะ พอต้มครบสองนาทีเราก็จะตักแป้งของเราขึ้นมาพักไว้ในน้ำธรรมดากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปแช่ไว้ในน้ำธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ การที่เราแช่แป้งในน้ำธรรมดาแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเรามีความนุ่มหนึบ เราก็จะแช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้ตัวแป้งติดกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับเทคนิควิธีทำเส้นทับทิมโบราณนะคะ ให้เป็นเส้นนุ่มหนึบหนับ และที่สำคัญเวลาหั่นแป้งนะคะ แป้งไม่แตกไม่หักค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ